เป็ดตัวขาวๆสวยๆเนี่ยมันเป็ดพันธุ์อะไรพี่
เป็ดสายพันธุ์อี้เหลียงค่ะ มันจะเป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อและเป็ดไข่ค่ะ
ฮะจะเป็นเป็ดเนื้อก็ได้ไข่ก็ดีแบบ 2 in 1 เลย
ใช่ค่ะ อี้เหลียงเลี้ยงง่าย แล้วก็ต้านทานโรคเกษตรกรที่อยากเลี้ยงก็คือหนึ่งมีบริเวณด้านนอก
เลี้ยงง่าย
มีที่เล่นน้ำมีที่กิน แล้วก็มีโรงนอน ไม่ต้องมีน้ำมีอาหารแค่มานอนตอนกลางคืน
นี่ครับแต่แน่นโรงนอนของเขาโรงนอนของน้องเป็ดนี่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 
ใช่ค่ะ ใช้พื้นที่ก็คือ1ตารางเมตร เราจะได้อยู่ประมาณ7-10 ตัว
ส่วนพื้นล่ะ
ต้องมีแกลบ
นี่ นี่
ค่ะ
เป็นแกลบอย่างนี้เลยครับ
พอเวลาเราเปลี่ยนนะคะ เราก็จะมาใส่ถุงแบบนี้ไว้ขาย
โอ้โหนี่เป็นตังครับกระสอบละ35 บาทการเลือกพันธุ์เลือกสายพันธุ์เนี่ยควรจะไปเอาเป็ดตัวเล็กหรือว่าเป็ดสาวมาเลี้ยงครับ
ถ้าแนะนำนะคะ เป็ดตัวเล็กก็ได้ หรือว่าเป็ดสาวก็ดี อาหารนะคะ ช่วงเล็กนะคะ แนะนำว่าให้กินตลอดได้เลย พอเราโตเราจะฝึกอาหารลดต้นทุนแหนแดงหญ้าหวาน ปลายข้าวลำ เศษอาหารกินได้หมดค่ะ
แล้วเลี้ยงนานแค่ไหนครับเขาถึงจะเริ่มให้ไข่อย่างเงี้ย
เลี้ยง4 เดือนค่ะ จากตัวเล็ก4
เนาะ
เดือนก็เริ่มไข่
โอ้โหตากล้องครับนี่มาดูครับนี่เห็นไหมไข่เป็ดอี้เหลียงนี่ฟองใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมเราเอาไปทำอะไรต่อครับ
เอาไปฟักลูกเป็ดค่ะ ประมาณ28 วัน
มันจะมีมูลค่าเพิ่มมากี่บาทครับ
50 บาท
จากไข่ฟองละ5 บาทมากลายเป็นเงิน50 บาทครับโอ้โหนี่เลยครับอาชีพที่แอบรวยเงียบๆครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้คลิปนี้ EP นี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูอาชีพที่เป็นอาชีพบ้านๆพื้นๆเลยนะครับผมแต่สร้างรายได้ได้งามนะครับอาชีพนั้นคืออาชีพเลี้ยงเป็ดแต่จะเป็นเป็ดพันธุ์อะไรเลี้ยงยากไหมนะครับแล้วรายได้มันจะดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของฟาร์มกันก่อนเลยนะครับผมตั้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ต้นหอมนะคะ ฟาร์มต้นหอมร้อยเอ็ดนะคะ พิกัดฟาร์มนะคะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
คลิปนี้นะครับพา FC นะครับพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักกับวิธีการเลี้ยงเป็ดก่อนอื่นเลยอยากทราบว่าเป็ดตัวขาวๆสวยๆเนี่ยมันเป็ดพันธุ์อะไรพี่
เป็ดสายพันธุ์อี้เหลียงค่ะ
อี้เหลียง เป็นเป็ดอี้เหลียงอี้เหลียงนี่ต้องมาจากจีนแน่นอนเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ดาวถูกนะครับเริ่มเก่งเลยเนาะข้อดีของเป็ดอี้เหลียงมันเป็นยังไงพี่
ข้อดีนะคะ เลี้ยงง่ายโตไวต้านทานโรคนะคะ อี้เหลียงก็คือจะไม่ค่อยมีโรคเท่าไหร่นะคะ เท่าที่เลี้ยงมา
ไม่ค่อยมีโรค
ใช่
มันเป็นเป็ดเนื้อหรือเป็ดไข่ครับ
มันจะเป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อและเป็ดไข่ค่ะ
ฮะอี้เหลียงนี่นะ มันไข่กระดกไข่ก็ดี
ใช่ค่ะ
จะเป็นเป็ดเนื้อก็ได้
ใช่ค่ะ
แบบ 2 in 1 เลย
2 in 1ค่ะ
แล้วแต่ว่าจะเลี้ยงเพื่อเอาไปแบบกินเนื้อก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือเลี้ยงเก็บไข่ขายได้ข่าวว่าไข่เขานี่ฟองมันใหญ่กว่าปกติเลยใช่ไหม
ฟองใหญ่ ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่ต้นหอมนี่ เลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วครับ
อี้เหลียงนี่ตอนนี้ทำมาเข้าปีที่3ค่ะ
เข้าปีที่3แล้ว
ใช่ค่ะ
เอ้าก็แปลว่าเนี่ยก็คือคนแรกๆที่เริ่มเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนะก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรกๆเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
เพราะว่าเป็ดอี้เหลียงก็น่าจะเข้ามาประมาณ 3-4 ปีแล้วใช่ไหมพี่
เข้ามาในไทยนี่10กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วเหรอโอ้แต่ว่ายังไม่ค่อยนิยมใช่ไหม
ใช่ยังไม่ค่อยนิยมค่ะ
เพิ่งมาได้ยิน
3-4 ปีที่ผ่านมา
3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ
ใช่ค่ะ
พันธุ์ของเป็ดเนี่ยจากอะไรครับลูกเป็ดหรือว่าเป็นเป็ดสาวหรือไม่
ตอนแรกก็มีทั้งลูกเป็ดแล้วก็เป็ดสาวค่ะเพราะว่าในส่วนของลูกเป็ดคือเราเอามาเลี้ยงเพื่อที่ว่าจะดูพฤติกรรมของเขา
อือฮึ อือฮึ
ดูการเจริญเติบโตนะคะว่า
หมายถึงว่าพี่เลี้ยงควบกันเลยใช่ไหมครับ
ควบกันค่ะควบกัน
เอาลูกเป็ดกับเป็ดสาว
ใช่ค่ะ
มาเลี้ยงด้วยกัน
ใช่ค่ะ
พร้อมกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เพื่อเรียนรู้
เพื่อเรียนรู้ใช่ค่ะ
ครับ แล้วเลี้ยงนานแค่ไหนครับเขาถึงจะเริ่มให้ไข่อย่างเงี้ย
เลี้ยง4 เดือนค่ะจากตัวเล็ก
เนาะ
ค่ะ4 เดือนก็เริ่มไข่
เริ่มไข่นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอัตราการให้ไข่เนี่ย เขาให้เยอะแค่ไหนครับ
ณตอนนี้นะคะที่ฟาร์มก็ประมาณ 70% ค่ะ
70%
ใช่ปีหนึ่งเขาจะให้ไข่อยู่ที่205ฟองขึ้นไปค่ะแล้วแต่ความสมบูรณ์ของเขา
ฮะ ต่อปีนะเป็น 200ฟองเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะต่อปี ใช่ค่ะ
แล้วเป็ดปกติมันประมาณเท่าไหร่นะ
แต่ว่าถ้าเทียบอี้เหลียงกับกากีนะคะกากีจะไข่โดกกว่าอี้เหลียงแต่ว่าอี้เหลียงเขาจะให้ไข่ที่ฟองใหญ่กว่ากากี
อืม
ค่ะ
พี่ต้นหอมครับแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับเขาสนใจที่จะเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนี่ครับควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างมีพื้นที่หรือเตรียมพันธุ์ยังไงพี่ช่วยแนะนำหน่อยครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะเริ่มจาก
ได้ค่ะ
พื้นที่ก่อนดีกว่าพี่พื้นที่ควรเป็นแบบไหน
พื้นที่นะคะแนะนำว่าหนึ่งก็คือถ้าเราเลี้ยงไม่เยอะก็เลี้ยงในครัวเรือนได้แต่ถ้าเน้นที่จำนวนหรือปริมาณที่เยอะเราอาจจะ
อือฮึ
มาอยู่ข้างนอกนะคะที่ไม่ใช่ในชุมชนเพราะว่าอี้เหลียงเขาก็จะมีเสียงเวลาช่วงเช้าที่เขา
อืม
หิวนะคะเขาก็จะมีเสียงแต่ว่าถ้าช่วงกลางวันกินอิ่มก็จะประมาณนี้นะคะไม่ค่อยมีเสียงแล้วก็ในส่วนของโรงเรือนนะคะคืออยากให้ที่แบบมิดชิดหน่อยเพราะว่าปัญหาของอี้เหลียงก็คือสุนัข
อืม อือฮึ ครับ อืม
ใช่สุนัขนี่จะชอบมากเป็นอะไรไม่รู้กับเป็ดใช่คู่กัดกับเป็ดเพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่ซื้อลูกเป็ดไปก็จะเจอปัญหาเรื่องสุนัข
เป็นคู่กัดกันกับเป็ดเลยเนาะ โอ้โห อืม อ่าแปลว่าการเลี้ยงเนี่ยอันดับแรกเลยเราต้องดูบริเวณของเราว่ารั้วรอบขอบชิดไหมสามารถกันสุนัขได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะประมาณนี้เลยหลักๆคือศัตรูคือสุนัข
สุนัขใช่แต่การเลี้ยงนี่ง่ายมาก
อืม อืม
แต่จะยากก็คือเราจะดูยังไงให้เขาแบบปลอดภัยจาก
สุนัข
สุนัขใช่
อ่ะแล้ว มีวิธีป้องกันยังไงพี่ว่าอ่ะการที่จะเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนี่ยมันต้องทำรั้วยังไงมันถึงจะกันสุนัขได้อาจจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมามันต้อง ทำยังไงครับ
สมมุติเอาง่ายๆว่าเรามีโรงเรือนเก่าคอกเป็ดเก่าคอกไก่เก่าหรือว่าคอกหมูอย่างเงี้ยค่ะสามารถไปเลี้ยงได้แต่อี้เหลียงคือไม่บินแต่เราจะทำยังไงเพื่อให้สุนัขเข้าไปหาเป็ดเราไม่ได้แค่นั้นเอง
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ อ๋อ ดังนั้นที่เห็นว่ามันเป็นตะข่ายเหล็กนี่ก็คือเพื่อป้องกันสุนัข
สุนัขใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
ตัวเป็ดอี้เหลียงเองเขาจะไม่เป็นแบบ จะไม่บิน
ไม่บินค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเขาเลี้ยงง่ายน่ารัก
ใช่ไม่ ใช่ใช่ค่ะ
นอกจากหน้าตากระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักตัวสีขาวปากชมพูแล้วเนี่ยก็คือเขาน่ารักเขาไม่บินหนีด้วย
ใช่ไม่บินค่ะ
นี่ครับอันดับแรกที่เราจะเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงก็คือสถานที่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลี้ยงได้ใน หมู่บ้านก็เลี้ยงได้แต่ว่าถ้าปริมาณเยอะๆเนี่ยก็
ออกมา
ออกมาข้างนอกจะได้ไม่รบกวนเพื่อนบ้านเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว ถ้าเพื่อนๆเขาแค่ทดลองอยากจะเลี้ยงนะครับปริมาณที่เลี้ยงในพื้นที่ชุมชนได้เนี่ยควรจะเป็นกี่ตัวดีครับ10 ตัวไหวไหม
เริ่มต้น 10ตัว20ตัวได้ค่ะ
อ๋อ10ตัว20ตัวได้
ใช่เพราะว่า
สำหรับการทดลองอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าทำไมถึงบอกว่า20ตัว
อือ
บางที ลูกเป็ดที่เราจัดส่งลูกค้ามันจะเป็นแบบคาเฟ่นะคะก็คือถ้า
อืม
คือมันได้ทั้งเนื้อและไข่ถ้าสมมุติว่าเราสั่ง 20ตัวอาจจะได้ตัวเมีย10ตัว15ตัวอันนี้ก็คือ
อืม
ใช้บริโภคไข่ในครัวเรือนสำหรับตัวผู้ก็เป็นเนื้อได้
อ้าว อืมครับหลังจากที่เพื่อนๆที่อยากเลี้ยงแล้วเขาสำรวจแล้วมีสถานที่พร้อมอะไรพร้อมอันดับต่อไปการเลือกพันธุ์เลือกสายพันธุ์เนี่ยควรจะไปเอาแบบเป็ดตัวเล็กหรือว่าเป็ดสาวมาเลี้ยงครับหรือจะเอาไข่มาฝักดี
ค่ะ เอ่
แบบไหนดีกว่ากัน
อ ถ้าแนะนำนะคะก็คือหนึ่งถ้าเราไปเลี้ยงในครัวเรือนเป็ดตัวเล็กก็ได้
อืม อือฮึ
หรือว่าเป็ดสาวก็ดีค่ะก็คือเป็ดสาวก็ได้ไข่เร็วแต่ว่าส่วนมากคือเป็ดสาวมันจะมีปัญหาเรื่องการขนส่ง
อือฮึ
ค่ะ
อืม
คือถ้าลูกค้าอยากได้ก็คืออย่างที่เราจะเน้นลูกเป็ดตัวเล็กเพราะว่าการขนส่งมาได้จำนวนที่เยอะขึ้น
อ๋อข้อดีก็คือว่าถ้าเอาลูกเป็ดนี่ค่าขนส่งมันจะน้อย
ใช่ค่ะ
มันได้จำนวนเยอะ
ใช่
แต่ข้อเสียมันก็ต้องรออีก4 เดือนเนาะกว่าเขาจะให้ไข่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเอาเป็ดสาวไปเลยปุ๊บนี่เอาไปทิ้งที่บ้านปั๊บพรุ่งนี้ไข่เลยใช่ไหมประมาณนั้นเลยนะความของต้นหอมนี่พร้อมไข่
ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles> พร้อมไข่ค่ะ
<laughs> เออนี่ครับแล้วถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นสัก10ตัวอ่ะเรื่องอาหารการกินของเขานะครับ
อาหารนะคะคือแนะนำถ้าช่วงแรกก็คืออยากให้กินอาหาร
อืม
ไก่เล็กหรือเป็ดเล็กเป็ดแรกเกิดนะคะก็เพื่อให้เสริมสร้างโครงสร้างของเขาแล้วก็ได้ความสมบูรณ์หนึ่งก็คือได้ความสมบูรณ์ได้โครงสร้างแล้วก็การเจริญเติบโตมันจะนำไปสู่การให้ไข่ในอนาคตถ้าเราเลี้ยงดีตั้งแต่ตอนเล็กๆการให้ไข่เขาจะสม่ำเสมอ
อืมฮึ อืม อื
ค่ะ
หมายถึงว่าเราให้อาหารที่มันมีประโยชน์มีภูมิต้านทานอะไรของเขาไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องโรคภัยไข้เจ็บของเขาเนี่ยมีบ้างไหมเอ่ยต้องระวัง
โรคภัยไข้เจ็บนะคะแนะนำก็คือทำวัคซีนนะคะวัคซีนของเป็ดก็
อืม อืม
คือกาฬโรคแล้วก็อหิวา แต่ถามว่าที่ฟาร์มนะคะ ก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราทำอยู่แล้วนะคะ มันจะไม่เคยเจอโรคระบาดเลย
อ๋อเลี้ยงมาก็ไม่เคยเจอเพราะว่าพ่อแม่พันธุ์ที่นี่ก็ทำไว้หมดแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วลูกค้าที่รับไปก็ไม่ค่อยมี ยังไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี feedback กลับมาว่าเป็นนู่นเป็นนี่
ใช่ ก็ยืนยันได้ว่าอี้เหลียงเลี้ยงง่าย แล้วก็ต้านทานโรคค่ะ
เลี้ยงง่าย ครับผมแล้วอาหารเนี่ยครับให้ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นดีครับ
อาหารนะคะ ช่วงเล็กนะคะ แนะนำว่าให้เขากินตลอดได้เลยช่วงที่เล็กๆ แต่ว่าพอเราโตเราจะฝึกว่าอาจจะเป็นเช้ากลางวันเย็น แล้วก็พอถ้าเป็นรุ่นไข่อย่างเงี้ย อย่างที่ฟาร์มก็จะให้เช้าเย็น ค่ะ
เช้าอ๋อถ้าโตมาหน่อยเป็น3 มื้อเลยเหรอครับ
สามมื้อคือมันเป็นช่วงนะคะ
อ่าฮะ
ช่วงแรกเกิดนี่อาจจะให้กินทั้งวัน แล้วพอได้2-3
ครับ
สัปดาห์แล้วก็อาจจะเป็นเช้ากลางวันเย็น แล้วค่อยๆปรับเขา
อ๋อ
ค่ะ
ค่าอาหารต่อตัวหนึ่งเนี่ยมันแพงไหม ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเขาตัวหนึ่งอ่ะมันตกอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
อาหารนี่มันแล้วแต่พื้นที่นะคะ ก็คือบางพื้นที่เขาจะมี เขาเรียกว่ามีอาหารลดต้นทุน มันสามารถใช้ลดต้นทุนได้
อ่าฮะ
ถ้าสมมุติว่าในเขตพื้นที่เรามีหญ้าหวานมีแหนแดง หรือว่ามีรำเยอะ
อ่าฮะ
ต้นทุน คนนี้ก็จะไม่ได้สูงมากนะคะ แต่ถ้าบางคนอยากเลี้ยงแต่อยู่ใน
เมือง
เมืองก็ต้องใช้อาหารสำเร็จทั้งหมด
อ๋อ
ต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากัน
ผมก็เข้าใจว่ามันต้องกินอาหารเป็ดเท่านั้น
ไม่ค่ะ
ที่ จริงเป็ดอี้เหลียงนี่เลี้ยงง่ายก็คือมีอาหารลดต้นทุนด้วยใช้ผสมไปด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อไม่จำเป็นต้องใช้อาหารถุงอาหารกระสอบอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วอาหารลดต้นทุนนะครับ ที่เป็ดอี้เหลียงเขานิยมเขาแบบเขาของชอบเนี่ยครับมันเป็น ชนิดใดบ้างครับมีอะไรบ้างที่สามารถจะ ใช้เป็นอาหารลดต้นทุนได้ครับ
หลักๆนะคะ ก็คือพี่แนะนำลูกค้านะคะ ก็คือแหนแดงนะคะแหนแดงนี่จะช่วยลดต้นทุนได้ดี
แหนแดง
แล้วก็โปรตีนเขาจะสูงซึ่งมหาลัยเขากำลังทำวิจัยเรื่องการกินแหนแดงตั้งแต่แรกเกิด
ครับ อือฮึ
จนการให้ไข่โดยที่ไม่มีอาหารเม็ดนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่สรุป <laughs> ใช่
อ๋อ ยังไม่สรุปคือวิจัยมาแล้วการให้แหนแดง
กำลังวิจัยใช่กำลังวิจัยว่าทีเนี้ยก็เลยมองว่าแหนแดงนี่เป็นสิ่งที่ลดต้นทุน อย่างที่ฟาร์มถ้าลูกค้ารับไปเยอะเราจะแนะนำลูกค้าเลยว่าให้เลี้ยงแหนแดงควบคู่กับเลี้ยงเป็ด
ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแหนแดงจะมาเป็นอาหารให้เป็ด ใช่ค่ะ
ครับ อันดับแรกก็คือแหนแดงมีสักสองอีก2-3อันดับไหมเอ่ย
แหนแดงหญ้าหวานปลายข้าวรำเศษอาหารกินได้หมดค่ะ
โอ้โห โอ้นี่
ผัก
ของที่พี่ต้นหอมพูดมาก็คือมันเป็น ทุกๆพื้นที่จะมีของพวกนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็สามารถหาได้เลยนะครับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากเลี้ยงก็ไปเช็คดูนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับแหนแดงเอามีอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วเนาะ
ใช่แหนแดง
พวกลำพวกอะไรก็หาไม่ได้ยากเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยิ่งหญ้าหวานนะครับก็ถ้าใครมีพื้นที่ก็ควรปลูกไว้ด้วยเนาะเป็นการเสริม
ใช่หญ้าหวานนี่ก็ถือว่าดีนะคะแต่ว่าง่ายสุดคือแหนแดงเลยตักมากินได้เลย
อื
ค่ะ
พี่ต้นหอมครับเป็ดปกติอะเป็ดมันก็คู่กับน้ำอะพี่
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าเป็ดอี้เหลียงเนี่ยมันอยากเล่นน้ำบ้างไหมแล้วเรามีวิธีการจัดการยังไงให้เขามีน้ำเล่นนะพี่
สำหรับเกษตรกรที่อยู่ในชุมชนนะคะหมายถึงว่าเราไม่มีบ่อน้ำธรรมชาติ
ครับ
เราสามารถที่จะทำค่ะเราสามารถที่ทำเป็นแบบนี้ได้นะคะ
เอาไปดูของจริงกันเลยดีกว่านี่ไปดูเลยดีกว่า
ก็คือเราทำง่ายๆให้เขาเล่นนะคะ
ครับ นี่
ตรงนี้ของเราก็จะใช้เป็น อิฐบล็อกนะคะ อิฐบล็อกตรงนี้ก็มาก่อขึ้นแค่ก้อนเดียว
ก้อนเดียว
ใช่ความสูง
อันนี้คือ อิฐบล็อกก้อนเดียวทำเป็นสระน้ำให้เขานะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือเป็ดกับไอสระน้ำเนี่ยมันของคู่กันก็คือการถ้าเพื่อนๆจะเลี้ยงเป็ดมันต้องมีสระน้ำใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ก็คือนี่อย่างนี้เลยเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ ขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ของเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เราทำสำหรับเป็ด200ตัว
200ตัวก็ขนาดกว้างเท่าไหร่เนี่ยพี่
3คูณ3คูณ6เมตร
3 คูณ 6 เมตรก็สามารถรองรับ เป็ด200ตัวได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะคือเขาก็ไม่ได้ลงทั้งวันเขาก็จะสลับกันขึ้นกันลงนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะมีความสุขอย่างนี้เลยเอาแล้วถ้าเราเลี้ยงน้อยๆสัก10-20ตัวเนี่ยเราเอาพวกกระบะปูนมาได้ไหมพี่
ได้ได้กะละมังได้ค่ะใช่ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้
ไม่ต้องทำเลย ไม่ต้องฝังด้วยใช่ไหมหรือฝัง
ใช่ อยากฝังก็ได้แต่ถ้าฝังมันก็จะยากเนาะกระบะปูนเนาะการล้างการอะไรเพราะว่าอย่างที่ฟาร์มเราจะล้างทุกวัน ค่ะ
อันนี้คือน้ำพวกนี้ก็คือต้องเปลี่ยนล้างทุกวัน
เปลี่ยนทุกวันค่ะ
ถ้าเราใส่กระบะปูน ผสมปูนเราก็ไม่ต้องฝังเพราะว่าเราจะได้คว่ำล้างได้
ใช่
ต้องมีอนามัยด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับแค่มีกระบะปูนก็เลี้ยงพวกนี้ได้แล้วนะครับรองรับได้แล้วเนาะ
ใช่ ค่ะถ้าเลี้ยงน้อย10ตัวนี่กะละมังใบละ20ใช้ได้ใช่ค่ะ
แล้ว ก็ได้โอ้ยใบน้อยๆก็ได้แล้วนี่อะไรพี่แล้วนี่อ่ะคืออะไรครับ
ใช่ อ่ะ อันนี้เป็นรางให้อาหารค่ะ
นี่มาดูของแท้ๆนี่ที่เลี้ยงมานะครับรางให้อาหารนี่ก็มาจากการ
เราใช่เรา
DIY เลย
ใช่ดัดแปลงจากของที่มีอยู่
นี่ฝาบ้านเลยใช่ไหมนี่
ใช่ใช่ค่ะ
ลงทุนเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็เราสามารถเอาของที่มีอยู่ในบ้านของเราดัดแปลงได้เลยไม่ได้เตรียมอะไรมากมาย
ครับ ก็ทำตีเป็นข้ออย่างนี้เพื่อให้อาหารแล้วไอ้ที่สีไฟฟ้าที่มองเห็นนั่นคืออะไรครับพี่อย่างนี้
ใช่ ท่อ PVC ค่ะ
เป็นท่อ PVC
ใช่ผ่าครึ่งแล้วก็ใส่อะเป็นรางอาหารได้ด้วย
อ๋อใส่รางอาหารเหมือนกัน
ใช่
แล้วไอ้เรื่องน้ำเนี่ยพี่น้ำเขากินในสระในบ่อนั่นเลยหรือว่ายังไงครับ
ก็
หรือ
กินในกินตรงนี้แล้วก็ตรงสระข้างล่างนะคะแล้วก็จะมี
ครับ
ตรงนู้น
อ๋อ มี ที่หลับที่นอนของเขาด้วย
ใช่ค่ะ
ตัวขาวขาวเพื่อนๆดูตัวขาวขาวสวยขาวจั๊วะ <laughs> น่าเลี้ยงมากเลยเดี๋ยวเราไปดูนะครับการให้น้ำเนาะโอ้โหนี่ใช่ไหมครับพี่ที่กินน้ำของเขาอะ
ค่ะ ใช่ค่ะที่ให้น้ำค่ะ
ที่ให้น้ำ
ค่ะเป็ดเขาก็จะมากินตรงนี้นะคะเราก็จะ
เปิดน้ำอย่างนี้
เปิดให้ทุกวันใช่ค่ะ
เปิดมาปุ๊บ ก็ทำมาจาก PVC
ใช่ค่ะ
3 นิ้วใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ค่ะ
ก็มาผ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆมาผ่าตรงนี้ผ่าแค่ ให้ เป็ดเขาลงไปกินน้ำได้นะครับผมก็ทำง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วไอ้ เราเปิดให้ทุกเช้าเนี่ยเราก็ต้องล้างทำความสะอาดทุกเช้าไหมครับ
ใช่ล้างได้ค่ะล้างเราก็ถอดตรงนี้
ล้างยังไงพี่ นี่มาดูเทคนิคการล้างอ๋อ
ถอด <chuckles>
อันนี้คือช่วงปลายใช่ไหมพี่ช่วงปลายนะครับพอน้ำมันเต็มนี่เวลาเราจะล้าง
ใช่ถอด เวลาเราจะล้างเราก็ถอดตรงนี้ออก
เราก็ถอดตรงนี้ออก นี่อย่างนี้
ใช
นี่ครับ
่
โอ้โห
ค่ะ
ง่ายๆแล้วก็เปิดน้ำไล่ ของเสียมา
ใช่ค่ะ
น้ำเสียมาก่อนปุ๊บ แล้วพอมันสะอาดแล้วเราก็ปิดอย่างนี้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็ด200ตัวก็
รางเดียวพอค่ะ
แค่รางเดียวพอนะครับผมเขาก็จะรู้นะครับเวลาเขาไปเล่นเหนื่อยๆเสร็จเขาก็จะมากินน้ำหรือบางทีก่อนจะเข้าโรงนอนนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะมากินน้ำก่อนเข้าโรงนอนเดี๋ยวเราเข้าโรงนอนไปดูกันเลยครับโรงนอนเป็นยังไงนะ นี่ครับแต่แน่นโรงนอนของเขาโรงนอนของน้องเป็ดนี่
ใช่ค่ะ <chuckles>
โรงนอนอันนี้สำหรับ200ตัวใช่ไหมครับพี่ หรือรับได้กี่ตัว
ของเราตรงนี้จะรับได้ประมาณ 500ตัวได้นะคะตรงนี้นะคะ
พื้นที่ตรงนี้500ตัวเลย
ใช่เพราะว่าเขาแค่นอนเฉยๆค่ะ
ก็อันนี้ก็เหมือนห้องนอนนะครับก็มีประตูทางออกเนาะให้เขาไปเดินเล่นด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่
อันนี้คือกลางคืนเขาก็จะอยู่ในนี้
ใช่ค่ะแนะนำถ้าสมมุติ เกษตรกรที่อยากเลี้ยงเยอะนะคะก็คือหนึ่งมีบริเวณด้านนอก
อือฮึ
มีที่เล่นน้ำมีที่กินแล้วก็มีโรงนอนโรงนอนนี้ไม่ต้องมีน้ำมีอาหารแค่มานอนตอนกลางคืนใช้พื้นที่ก็คือ1ตารางเมตรก็คือประมาณเราเฉลี่ยก็ได้ค่ะ1ตารางเมตรเราจะได้อยู่ประมาณ7
โรงนอน อ่า
ถึง 10ตัว
หนึ่งตารางเมตรได้7 ถึง 10 ตัวนะครับเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะครับพื้นที่โรงนอนของเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องมีหลังคาไว้คุม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฝน คุมฝนแล้วส่วนพื้นล่ะพื้นนะนี่
ต้องมีแกลบ
นี่
ค่ะ
เป็นแกลบอย่างนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
เข้า แกลบพวกนี้เนี่ยต่อไปมันจะเปลี่ยนเป็นเงินได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะเปลี่ยนแล้วก็ขาย
ขายจากแกลบพวกนี้แกลบเฉยๆนะครับจากแกลบธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นเงินได้ด้วยการเลี้ยงเป็ด
ใช่ใช่ค่ะ สร้างมูลค่าได้ใช่ค่ะ
อย่างที่แอบเอาไว้ข้างนอกนั้นใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็คือเราขายเป็นปุ๋ยขี้เป็ด
ใช่ค่ะปุ๋ยขี้เป็ดได้ด้วยค่ะ
ขายกระสอบเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
35ค่ะ
35โอ้โหนี่ครับจากขี้เป็ดธรรมดาจากโรงนอน เป็นมูลค่ากระสอบละ35 บาท แปลว่าอันนี้ก็ต้องเอาออกไปขายตลอดเลยไหม กี่เดือนครับถึงจะเอาที
3 สัปดาห์เราเปลี่ยนครั้งหนึ่ง 3สัปดาห์ค่ะ
ฮะ เนี่ยนะ3 สัปดาห์
ใช่
ตีกลมๆก็คือเดือนหนึ่งก็ได้ล็อตหนึ่ง
ใช่ค่ะหรือเดือนละล็อตอันนี้ต้องบอกก่อนว่าคำว่า3สัปดาห์หรือเดือนหนึ่งมันจะขึ้นอยู่กับว่า
โอ้โห เดือน อ่าฮะ
เราเข้ามาแล้วเราได้กลิ่นไหมถ้าเราได้กลิ่นเราก็ต้องเปลี่ยนให้เขา
อือฮึ อืม
แต่ถ้าเป็นหน้าฝนความชื้นเยอะมันอาจจะต้องเปลี่ยนเร็วแต่ถ้าหน้าหนาวอากาศมันแห้ง
อือฮึ
มันไม่ค่อยมีกลิ่นสมมุติเราเดินเข้ามาไม่มีกลิ่นก็อาจจะยังไม่เปลี่ยนก็ได้
อ่าฮะ อ๋อ
อันนี้ก็คือแนะนำว่าคนที่เลี้ยงต้องสังเกตเอา
ครับถ้ามีกลิ่นก็เริ่มเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาของเก่าเอาไปขาย
ใช่แล้วก็เอาของใหม่เข้ามาใช่ค่ะ
แล้วก็เอาของใหม่มาลงโอ้โหแล้วพื้นที่ขนาดนี้นี่ เอาออกไปขายนี่ได้ นอกเรื่องนิดนึงก็คือขี้เป็ดได้กี่กระสอบครับเนี่ย
ต่อรอบเราจะลงแกลบนะคะ ก็คือใช้แกลบ 30 กระสอบ เวลาเอาออกก็จะได้ประมาณ 50-60 กระสอบ
ฮะ ทำไมมันได้เยอะขึ้นขนาดนั้นล่ะครับพี่ เข้า30ทำไมออกไปเอาไปขายนี่ได้50กระสอบกระสอบมันเล็กลงหรือเปล่าพี่
ใช่ ไม่ค่ะหมายถึงว่ามันก็จะมีขี้เป็ดเข้ามาด้วยเนาะ
รอ
จะได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้น้
โอ นะครับผม
ค่ะ จากแกลบในโรงนอนนะคะ พอเวลาเราเปลี่ยนนะคะ เราก็จะมาใส่ถุงแบบนี้ไว้ขาย
ไว้ขาย โอ้โห นี่เข้าไป30ถุง
ใช่ค่ะ
ออกมา50กระสอบโอ้โหมันไม่เบานะครับนี่มันหนักอยู่แล้วนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนี่เป็นตังครับกระสอบละ35 บาทโอ้โหนี่ แจ๋วเลยอีกรายได้หนึ่งแล้วนี่เหลือบไปเห็นนี่โอ้โหตากล้องครับนี่มาดูครับนี่ นี่มีไข่นี่จับได้ใช่ไหมพี่
จับได้ค่ะ
เอ้ ยนี่ นี่เห็นไหมไข่เป็ดอี้เหลียงนี่ฟองใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่เห็นไหม สวยๆเลยนี่กำลังจะบอกเพื่อนๆว่ามันต้องมีที่เขาให้เขาวางไข่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาก็จะตอนเช้าเราก็มาเก็บใน วงล้อรถนี่แหละค่ะเขาจะมาไข่รวมกัน
อ่าฮะ คือพี่จะเก็บทุกเช้าใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ที่นี่จะเก็บทุกวันค่ะ
อันนี้แปลว่ามันไข่หลงใช่ไหม
ใช่เราเก็บแต่เช้าเขาก็จะมีบางตัวที่แบบไข่
ไข่สายหน่อย
สายหน่อยใช่ค่ะ
คุณนายตื่นสาย
ใช่
มาสายก็จะมีอย่างนี้ก็เรียงไว้อย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ ยังมีอีกฟองนึงนี่ไข่หลงนี่อู้ยสวยเลยนี่เห็นไหม นี่คุณนายตื่นสายไข่ไว้นะครับ เราก็มาโกยโกยอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ก็จะมีอยู่นะครับอุ้ย นี่มีหลงมาอีกแล้วนะครับผมแล้วเป็ด200ตัวพี่ เวลาเก็บไข่ตอนพีคๆเช้าหนึ่งนี่ได้เยอะแค่ไหนครับ
ตอนนี้ก็150ค่ะ คืออี้เหลียงนี่คือเราตีเลย
อือฮึ
70%
70% ของจำนวนตัวเขาเนาะ
ใช่ของจำนวนตัวค่ะ แต่ว่าหน้าร้อนก็อาจจะที่ 50%
อือฮึ
ค่ะ
หน้าร้อนมันจะลดลงมาหน่อยเหรอพี่
ลดลงหน่อยค่ะ
ครับแล้วหน้าหนาวนี่มีผลไหม
หน้าหนาวไข่ดีค่ะ
เอ้าหน้าหนาวไข่ดีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ พอมันไข่พี่เก็บไข่มาแล้วเนี่ย มูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมพี่จากไข่เนี่ย
ใช่ค่ะ
เราเอาไปทำอะไรต่อครับ
เอาไปฟักลูกเป็ดค่ะ
หลังจากที่เราเก็บไข่มาได้เราก็จะมาเข้าตู้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เข้าไปอยู่ในตู้กี่วันครับถึงจะฟักเป็นตัวครับ
ไข่เข้าไปอยู่ในตู้ฟักนะคะ 25 วันนะคะ แล้วก็อีก 3 วันเราเอาไปใส่ตู้เกิดนะคะ ก็จะรวมประมาณ
ครับ
28 วันค่ะ
28 วัน 30 วัน
ใช่ค่ะ
ตีกลมๆว่า30 วัน
ค่ะ
จากไข่ ใบละ
ฟองละ 5 บาท
5 บาทผ่านมาเดือนหนึ่งมันจะมีมูลค่าเพิ่มมากี่บาทครับ
50 บาทค่ะ
ฮะ50 บาทเลยครับจากไข่ฟองละ5 บาทมากลายเป็นเงิน50 บาทครับโอ้โหนี่เลยครับอาชีพที่แอบรวยเงียบๆครับผมมันเป็นอาชีพมหัศจรรย์มากเลยนะ
ค่ะ
ถ้าคนเลี้ยงนี่จะถ้าคนไม่ได้เลี้ยงอาจจะไม่รู้นะแต่เลี้ยงจริงๆนี่ แทบทุกอย่างของเป็ดเนี่ยมันสร้างมูลค่าได้เลยเนาะ
สร้างรายได้
ตั้งแต่ไข่นะครับ ลูกเป็ด
ค่ะ
เป็ดเนื้อพ่อพันธุ์เป็ดโอ้เยอะแยะมากเลย
ค่ะ
รวมทั้งปุ๋ยด้วยขี้เป็ดก็ขายได้นะครับผมทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเขาสนใจนะครับเขาอยากเรียนรู้นะครับ วิธีการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนี่ยครับ
ค่ะ
ควรเริ่มต้นจากอะไรดีแล้วราคามันเป็นยังไงบ้างพี่
อี้เหลียงนะคะเราสามารถทำได้ก็คือหนึ่งเราสามารถที่จะเอาไปเลี้ยงในครัวเรือน
อืม
เลี้ยงขุนขายเป็นเป็ดเนื้อหรือว่าทำฟาร์มเหมือนที่เราทำนะคะก็คือสามารถสร้างอาชีพให้กับครอบครัวได้นะคะการเลี้ยงเป็ดนะคะสามารถที่จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็
อืม อือฮึ อือฮึ
เป็น รายได้หลักของครอบครัวได้เลย
อื
ค่ะ
แล้วที่ฟาร์มของพี่นี่ขายอะไรบ้างครับพี่
ที่ฟาร์มนะคะก็จะหนึ่งก็คือหลักๆเราจะผลิตลูกเป็ดนะคะ
อือฮึ
ผลิตลูกเป็ดแล้วก็สองก็คือจะขายแกบ ขี้เป็ดใช่ค่ะ
ขี้เป็ด นั่นนะครับถ้าอย่างนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจอยากจะเลี้ยงเป็ดแล้วเนี่ยพี่ สามารถกิ้งกังได้ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะต้นหอมฟาร์มนะคะ0850138108นะคะ Facebook ฟาร์มไก่ต้นหอม101ค่ะ
อืม อ้าวแล้วถ้าบอกว่ามาจากแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้เนี่ยมันจะมีส่วนลดให้เพื่อนๆไหม
ได้ค่ะถ้าสมมุติว่ามาจากพี่ยะนะคะก็คือลดให้เลยนะคะ
ครับ
10% ค่ะ
ครับเพื่อนๆอย่าลืมบอกพี่ต้นหอมด้วยนะครับว่ามาจากแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้นะครับจะได้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์โอ้โห
10%
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจที่จะเลี้ยงเป็ดนะครับก็สามารถติดต่อพี่ต้นหอมได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้นหอมมากนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับแล้วเจอกันใน
ท่านผู้ชม
EP หน้านะครับ แนวทางเกษตรเกร็ดความรู้จะพาเพื่อนๆนะครับไปศึกษาวิธีการเรียนรู้อะไรสิ่งแปลกๆอะไรนะครับติดตามไว้ได้เลยครับกดติดตามด้วยจ้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่ โอ้น่ารักตะมุตะมิมากเลย